สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วส.934 ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ในวันนี้มาติดตามการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและศูนย์ศึกษาสาภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ดำเนินการตรวจสภาพความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ชุด USAR หรือ Urban Search and Rescue ครับและชุดประเมินความเสียหายเพื่อเตรียมการปฏิบัติการนะครับในการให้ความช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติสนับสนุนนะครับรัฐบาลเมียนมาและช่วยเหลือคนไทยที่ประสบเหตุในเมียนมาณมันทะเลเนยิดอย่างกุ้งโดยมีพลตรีอภิรัตน์ อมนัสผู้ในการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานครับโดยการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับมาต่อที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดภาษาภัยและจิตอาสาพระทานภัยพิบัติของหน่วย8นายด้วยกันนะครับพร้อมกับยุทโธปกรณ์ไปร่วมกับกองสรรพาวุธเบากองพลทหารม้าที่ 1 และผู้นำชุมชนนะครับในการออกไปให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ปลูกหอมกระเทียมเนื่องจากโรงเรือนเก็บพืชผลทางเกษตรและความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาครับโดยการขนย้ายผลผลิตทางเกษตรออกจากโรงเรือนพร้อมทั้งมอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย100 ขวดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทางนี้นะครับทางหน่วยได้เตรียมความพร้อมของชุดบรรเทาสาธารณภัยขึ้นที่เร็วเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเมื่อมีการร้องขอครับณพื้นที่หมู่ที่ 9 ดอนชอนไพอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ 30 มีนาคม 2568 ในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วส.934 ครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามผลของการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ